สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูปอนะคะ สอนอยู่ที่ครูตู่ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องการสอน ukiset ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาขอแนะนำการสอบ ukiset ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้ลูกๆไปสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนที่อังกฤษนะคะ ปกติแล้วโรงเรียนที่อังกฤษตอนนี้จะขอผลสอบ ukiset ก่อน คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีคำถามว่าข้อสอบมีลักษณะเป็นยังไง หรือว่าเด็กต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำให้ฟังค่ะนะคะ ตัวข้อสอบ ukiset นะคะ ในวันนี้จริงๆแล้วจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะนะคะ ใช้เวลาทำประมาณ สองถึงสอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ขึ้นอยู่กับ range ของอายุของน้องๆนะคะ ก็ part แรกนะคะ ส่วนแรกเนี่ยนะคะ จะถูกแบ่งเป็นส่วนที่เรียกว่า reasoning ค่ะ ใช้เวลาทำประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ในส่วนของ reasoning เองนั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะที่วัด อี คิว และ ไอ คิว ค่ะ และในตัวของมันเองก็จะถูกแบ่งออกเป็นอีก สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือส่วนที่เรียกว่า verbal reasoning ค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ จะเช็คในเรื่องของตัว word แล้วก็ language ก็คือเป็นเรื่องของความรู้ทางด้าน language ของเด็กนั่นเองค่ะ ส่วนที่สองเขาเรียกว่า non-verbal reasoning ค่ะนะคะ อันนี้จะเช็คเรื่องของการ solve problems ของเด็กค่ะ โดยดูจาก shape pictures แล้วก็ใช้ pattern ค่ะ เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ตัว skill สุดท้ายเป็นเรื่องของ mathematics ค่ะ mathematical reasoning นะคะ เป็นการ work with numbers ค่ะ value แล้วก็ sequence ค่ะ part ที่สองนั้นจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษ test นะคะ ตัว test วิชาภาษาอังกฤษค่ะ มีความยาวประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ สิ่งที่เด็กควรจะต้องเอ่อทำได้ก็คือจะเป็นเรื่องของ reading comprehension แล้วก็เป็นเรื่องของ vocabulary แล้วก็ connectives ค่ะ คำเชื่อมต่างๆ นั่นเอง แล้วก็ part สุดท้ายจะเป็น English essay ค่ะ ซึ่งเด็กจะมีเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ในการเขียน creative writing นะคะ ตัวที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่คุ้นเคยมากที่สุดน่าจะเป็นตัวของ verbal reasoning เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะแนะนำกันค่ะนะคะ เราจะมาดูตัวข้อสอบกัน แล้วก็ดูเทคนิคในการทำ verbal reasoning กันค่ะ ทีนี้มาดูตัวข้อสอบกันนะคะ ข้อสอบของ verbal reasoning เนี่ยมีหลายเช็คหลาย skill ค่อนข้างมากเลยนะคะ ก็มีหลายส่วน นี่คือหนึ่งของตัวอย่างนะคะ แล้วก็เทคนิคที่เราจะสอนทำวันนี้ค่ะ จริงๆ verbal reasoning เนี่ยเป็นข้อสอบที่แนะนำให้น้องๆต้องเตรียมตัวก่อนล่วงหน้า เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อสอบที่จับเวลา ฉะนั้นมีระยะเวลากำหนดที่ค่อนเด็กต้องทำได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าการที่บางทีเด็กต้องมานั่งอ่าน instruction ล่วงหน้า ถ้าไม่ได้เตรียมพร้อมก่อนเนี่ย ก็จะกินเวลาไปแล้วในส่วนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนดีกว่า นี่คือหนึ่งในลักษณะของโจทย์ข้อสอบค่ะนะคำสั่งสั่งว่าให้ move one letter from the first word ค่ะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้คือนะคะ first word ของเราค่ะ นี่คือ first word นะคะ เราจะต้อง move one letter ก็คือเราได้รับอนุญาตให้ย้ายหนึ่งตัวอักษรค่ะนะคะ ของคำนี้ค่ะ and add it to the second word แล้วก็ให้ย้ายตัวที่เราย้ายเนี่ยไปไว้ที่คำที่สองก็คือคำนี้ค่ะ Under the condition that ภายใต้เงื่อนไขที่ว่านะคะ เราจะต้องสามารถ form two new words ขึ้นมาได้ค่ะนะในกรณีนี้เด็กจะต้องรู้ vocabulary ในระดับหนึ่ง หรือถ้าไม่รู้เราอาจจะต้องลองดูว่าคำไหนย้ายตัวไหนไปแล้วมัน make sense ที่สุดนะคะ อย่างเช่นในกรณีนี้เนาะนะคะ เราจะตัดสินใจย้ายตัว h ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูว่าเราจะมาไว้ตำแหน่งไหนดีใช่ไหมคะ ในกรณีนี้เราก็จะมาไว้ข้างหน้านี่ค่ะนะคะ เราจะสามารถฟอร์มคำใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เป็นคำว่า owl ค่ะนะคะ ที่แปลว่านกฮูกเนาะ แล้วก็คำว่า hitch นะคะ ที่ในที่นี้แปลว่า tie หรือว่าที่แปลว่าผูกเชือก ผูกให้แน่นหรืออะไรอย่างนี้นี่เองค่ะ ทั้งสองคำจะต้องมีความหมายทั้งคู่ค่ะนะคะอ่าทีนี้รู้แล้วนะคะ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งกันดีไหมคะนะอีกข้อหนึ่งเนาะนะคะ เรามีคำว่า wedge กับ pot ค่ะนะคิดว่าคำไหนควรจะต้องถูกย้ายออกมาดีนะคะ ในที่นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย first instinct ของเด็กทุกคนคิดว่าควรจะ remove W ถูกปะคะ W ออกไปเพื่อจะได้คำว่า age แต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆ อันที่ถูกจริงๆ เราควรจะต้องย้าย e ออกไปค่ะ พี่นะคะนะ remove e ออกไปเราจะได้คำว่า wag ค่ะ wag เหมือนแบบ you know the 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 dog wags its tail ก็คือหมามันกระดิกหางใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็จะย้าย e เนาะนะคะ มาไว้ตรงข้างหลัง o ค่ะ เราก็จะได้คำว่า wag แล้วก็ตัว e นะคะ จะมาอยู่หลัง o ค่ะ เพื่อฟอร์มคำว่า poet ค่ะ ที่แปลว่านะคะ นักแต่งกลอนนั่นเอง เอ่ออ่าอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อต่อไปคือข้อที่สามนะคะ จากประสบการณ์ของครูผู้สอนแล้วนะคะ ukiset เนี่ยเขาจะทำให้ข้อที่ยากที่สุดอยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อให้เด็กเนี่ยเสียเวลาค่ะในการคิดนะคะชั้นข้อ สาม อย่างเงี้ยเป็นต้น สาม สี่ จะเป็นข้อที่ค่อนข้างยากค่ะ อันนี้ก็จะยากนิดนึงค่ะ เราได้คำเรามีคำว่า green กับคำว่า set ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ควรจะต้องย้ายตัวไหนมาดี เด็กมักจะคิดว่าน่าจะย้ายตัว G หรือเปล่า เราจะได้เหลือคำว่า lean คำว่า lean มีความหมายก็จริงค่ะ แต่เมื่อเราย้าย G มา เราไม่รู้จะเอา G มาไว้ตรงไหนดีใช่ไหมคะ S E G T ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นกรณีนี้ G ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะนะคะเราควรจะต้องย้าย A ค่ะนะคะแล้วเราก็จะเหลือคำว่า glen ค่ะ glen แปลว่า small stream ค่ะ แปลว่าลำธารเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา A ค่ะนะคะอ่าเราก็จะเหลือคำว่า glen นะคะ แล้วเราก็ได้ A ออกมาค่ะนะคะ ไปใส่หลัง E ค่ะ เราก็จะฟอร์มคำใหม่เป็นคำว่า seat ที่แปลว่าที่นั่งค่ะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ รูปแบบต่อไปที่เราอาจจะเจอได้ค่ะนะคะเเป็นลักษณะเหมือนเป็น word problems ค่ะนะถ้าเด็กอ่านด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็คือน่าจะงงแหละว่าจะตอบยังไงดีนะคะ ลองมาดูตัวโจทย์กันก่อนละกันเนาะ Six people live in the block of flats นะมีคน หก คนค่ะอยู่ใน flat เขามีรูป flat มาให้เราดูด้วยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มี word มาให้นะ มี wording มาให้ว่า Amy live between John and Mary Sarah lives on the ground floor Sarah flat number is not odd and Susan is below Mary and John live in flat six. Where do these people live, right? อันนี้เป็นลักษณะของ word problem ค่ะ เราก็ต้องหาว่า Peter เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ใช่ไหมอยู่ที่ number ไหน Mary อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ Susan อยู่ที่ไหนนะคะ วิธีทำก็คือแนะนำให้เขียนค่ะนะคะ เราควรจะเขียนหรือ mark ชื่อไว้ตามที่เราเข้าใจก่อน ค่อยๆ ไปทีละประโยคเนาะนะคะ ดูที่ประโยคแรกค่ะ Amy live between John and Mary ใช่ไหมคะฉัน Mary Amy เนี่ยน่าจะอยู่ตรงกลางค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่รู้นะคะว่าเขาอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างใช่ไหมคะ ชั้น possibility ของ Amy ก็คือน่าจะเป็น between ถูกป่ะคะ number five or number two ฉันอาจจะใส่ชื่อเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยลบออกทีหลังนะคะ ต่อไปค่ะ Sarah lives on the ground floor เราได้ information นะคะ เพิ่มเข้ามาค่ะว่า Sarah อยู่ที่ ground floor ก็คือชั้นล่าง ชั้น Sarah ต้องจะเป็น between ถูกป่ะคะ one two and three somehow ถ้าเกิดอ่านต่อมาอีกนิดนึงค่ะ เราจะพบว่า Sarah flat number is not odd ใช่ไหมคะ ฉะนั้น Sarah เนี่ย flat number ของ Sarah ไม่ใช่ odd number odd number คือเลขคี่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า Sarah ไม่มีทางเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามไปได้ค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะขอลบเอมมี่ที่เบอร์สองนะคะ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเบอร์สองจะต้องเป็นซาร่าค่ะ แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะสามารถรู้ได้ค่ะว่าเอมมี่คือเบอร์ห้าค่ะ Susan is below Mary ค่ะ ตอนนี้เรารู้อีกหนึ่งค่ะว่าซูซานเนี่ยนะคะอยู่ข้างใต้ Mary ใช่ไหมคะ และ John live in flat number six สังเกตว่า information ที่ช่วยเป็น keyword หรือทำให้เรารู้มากขึ้นเนี่ยจะอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะฉะนั้นค่อยๆอ่านไล่มาก่อน อย่าเพิ่งรีบสรุปลงไป เรารู้ว่า John อยู่ที่ flat เบอร์หกค่ะนะคะ แล้วเอมี่เนี่ยอยู่ระหว่างจอห์นกับแมรี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะแมรี่ก็ต้องอยู่เบอร์สี่ค่ะ นะคะ และซูซานก็อยู่ข้างล่างแมรี่ใช่ไหมคะ จากข้อมูลที่เรามีเมื่อกี้ค่ะ เราก็เหลือเบอร์สามเบอร์เดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำถามที่ว่าปีเตอร์อยู่ที่แฟลตเบอร์ไหนใช่ไหมคะ ใน box มีทุกคนอยู่หมดแล้วค่ะ ยกเว้นเบอร์สามคนเดียวเบอร์เดียวค่ะ ฉะนั้นปีเตอร์อยู่แฟลต number three ค่ะ แล้วก็แมรี่คำตอบคือ number four ค่ะ แล้วก็ซูซานนะคะ ก็จะอยู่ที่ flat number one ค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนะคะ ก็ใช่ค่ะนะคะ ข้อสอบเนี่ยนะคะไม่ได้ยากเลยค่ะนะ ให้คิดว่าเหมือนเรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะ เท่านี้ก่อน ไว้ติดตามเทปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ